วันนี้ก็เข้าอย่างนี้นะครับช่วงเที่ยงนะครับ ของบ่ ปล่อยปล่อยปล่อยสายนะครับเจ้าของ
คนคนคนละตัวเดียว
ปลาเขาอีกมั้งของเรา
โอ้เบ็ดเบ็ดมันคลองกันซื้อเราครับ เบ็ดเบ็ดคลองกันซื้อเรา
เอาจะขั้นของหน้าของของหน้าเขาดิ
เบ็ดเบ็ดมันคลองกันซื้อเรากัน
อ๋อเป็นของกันอ๋อมัน
คลองกันจับจอยกันละ
อ๋อ
เบ็ดคลองกันซื้อปลาขนาด
น่าจะปลาบึกนะครับแบบนี้ที่ไม่ยอมเข้านะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับเข้าเข้าสายหน่อย
อยู่หน้าผมนี่แหละครับตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวอีกเดี๋ยว
อยู่ข้างหน้าผมที่เราครับตอนนี้เบ็ดมันคลองกัน
อ่ะเดี๋ยว หน้าหน้าหน้าครับ หน้ามานี่เนี่ย
เฮ้ย
เอามานี่ครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เดี๋ยวซื้อๆไปให้ผมเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คือสิแม่นติดปลาล่ะ
เปิดเบ็ดกันนะครับตัว
ซ้ายยาวซ้ายยาว
บ่ขั้นขั้นนี้บ่ติดแล้วขั้นขั้นใหญ่นี่บ่ติด
ครับคน
เอาติดสองขั้นเลยดิ
อัดเลยครับแค่นั้นอัดเลย
อัดเลยเอาติดสองคันนะครับวันนี้ <laughs> อ่าตอนนี้มามาขวาแล้วครับ
อืม
ใจเย็นหน้าใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น อย่าให้มันเข่านั่นเด้ออย่าให้เข่ากอพักพักเกษตรเด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ครับใช่
เดี๋ยวที่วิดีโออยู่ผม
เอา <laughs> สองคันเอาวันนี้เข้าสองคันเลยครับ
อัดเลยตัวนั้นอัดเลย
ปลาไส้ได้อีกคันหนึ่งอ่ะ
อีกคันหนึ่งครับ ปลากินพร้อมกันสองตัว
คนไหน โอ้
บอกคนคนคนละตัวครับสายนี้ปล่อยแล้ว คัน
เขาฟังแล้ว
เขาฟังแล้วตัวนี้เขาฟังแล้ว
จะซับครับจะซับ
ซ้ายยาวซ้ายยาว
สายยาวสายยาวฮอดเสาแล้วนะ ถึงเสาแล้วถึงเสาแล้ว
อัดอัดเลยครับอัดเลย
อันนี้อันนี้เอ็นจักปอนน่ะ
ห้าปอนด์
อ๋อได้พอได้อยู่ แต่ค่อยๆอ่ะ เอาต่อครับต่อต่อ อ่ะใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น อื หนักป่ะพี่ขั้นนี่ ใหญ่อยู่เลยเนาะโอ้ยเขาสองตัวเราเนี่ย <laughs> เจ้าเดียวเขาสองตัวเนาะ <laughs> แต่ว่ามันนี่บ่บอนเด้ มันนี่บ่บอนแต่ว่า มันนี่บ่บ่บ่รับแขกแต่ว่าเขาอยู่ สุเทียมันบอนบอนขึ้นมารับอยู่เด้ ผมมาได้หกไอ้เจ็ดโมงกับบ่บ่ค่อยบอนบัดเด้
อย่าส่งไง พี่อัดคลิปอยู่
อ่าวันนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนิดนึงครับอ่า โอ้ ผมว่าน่าจะสิบกิโลขึ้นอยู่ดอกตัวนี้ อ่าวันนี้เราจะได้ชมนะครับคนเดียวสองคันนะครับ เจ้าเดียวสองคันอีกคันหนึ่งให้ ลูกค้าอีกคนหนึ่งเล่นนะครับ <laughs> ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้ครับเข้าพร้อมกันสองตัวนะครับ เจ้าเดียว เดี๋ยวไว้
ตามตามตามปลามาได้ก็ได้ครับ
อ่า
เนี่ยแหละขั้นขั้นใต้ครับผม
เดี๋ยวว่าเหยื่อเหยื่อดีนะครับเหยื่อดี
ตามไปนะครับผม
อืม
ตามไปพบกันครับ
อืม อ่าวันนี้ก็ มีขั้นโกงเลย เอามา ปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ โอ้ยังไม่ยอมนะครับตอนนี้ยังไม่ยอม ใจเย็นด้วยนะใจเย็นเด้อ <laughs> อืม อ่าครับมาอีกแล้วนะครับใครนะครับไปไม่ยอมนะครับตอนนี้ ปล่อยมันปล่อยมันไปโดนนะปล่อยมันเล่นไป เดี๋ยวมันเมื่อยกับเขามาเองดอก แล้วซุ่มนี้มันต้องใจเย็นๆตัว ก็เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอดก่อนแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวใกล้เข้าฝั่งค่อยค่อยเข้ามาอีก